สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค อุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะเรื่องของเรา
เป็นละครโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี
แฟนตาซีครับผม
ใช่เรื่องนี้
แต่เขาบอกเป็นละครอาหลองมันไม่มันมีความ romantic comedy ด้วยเหรอคะ
จริงๆ เรื่องเนี้ยถือว่าแบบบู๊น้อยมากเนาะ
จริงๆถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆในเรื่องนี้จะบู๊น้อยกว่าเรื่อง
อ่า อ่
ใช
อื่นนะแต่
า
่
ว่าจะมีแฟนตาซีค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับผมก็
อืม
แต่
ต้องรอ
อืม
มีบู๊ให้เห็นแหละเพราะมันเป็น signature ของอาหลองอยู่แล้วอยากให้รอ
ติดตาม ใช่ ใช่ครับผม
เออ
ติดตามริวเท่มาก
อย่างรอบก่อนเร็วเลือดเจ้าพระยาอย่างเงี้ยริวขอพี่แก้วปิ้งไก่
เออ
แต่รอบนี้อุบัติรักเกาะสวรรค์คือถ่ายทะเลก็ได้ปิ้งปลาครับผม
<laughs> เออ อ๋อต้องเป็น signature
ครับ
เราปิ้งไก่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ของเขา
ปิ้งไก่มีตัวละครลับอีก
อ๋ออ่ะเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
ครับ รับบทเป็นฉลามครับก็จะเป็น
อืม
ทหารเรือที่ อกหักด้วยแล้วก็ตกงานด้วยก็เลยไปเจอคุณที่เกาะครับผม
ใช่
อืมเอาไปละรับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นแพรวาค่ะแพรวาเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มีความหลงใหลเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องลี้ลับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะหนีออกจากบ้านแล้วก็ได้จับพลัดจับผลูไปเจอกับฉลามแล้วก็ไปที่เกาะเลดาวแห่งนี้นั่นแหละค่ะซึ่งมันมีตำนานของเทพพระสมุทรอยู่ก็เป็นการสืบหาตำนานไปเรื่อยๆใช
อืม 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 อ๋อ ต้องมีความเล่นกับ
่
CG ใด
เล่นจริงๆอ่ะพายไม่ค่อยได้เล่นกับ CG เท่าไหร่น่าจะเป็นริวมากกว่า
ๆอืม
ครับ
ที่ได้เล่นกับ CG
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
เอาจริงๆรอบนี้มันจะมีความแบบต้องสู้คือริวเอาจริงๆริวเกือบจะ spoil นะหลุดมาหลายทีแล้วแต่แบบว่ามันต้องสู้กับอีกฝั่งร้ายฮะซึ่งจะมีแบบเอฟเฟกต์ฝั่งเขาด้วยหรือว่าฝั่งเราด้วยแล้วเราก็
เออ <laughs> อ่า
ถ้าแง้มๆก็คือเราก็มีแบบมีพลังส่วนตัวอะไรเงี้ยทำให้มันก็ต้องมีความแบบใช้
เราอยู่ฝั่งนี้
CG ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับ
อืมมี moment มุ้งมิ้ง
ใช่ที่บอก
love scene อะไรยังไงบ้างไหม
เดี๋ยววันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นใน
จะบนเวที
teaser นะครับ
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
ใน teaser ดีกว่า
อ๋อ teaser
teaser ใน teaser ครับผม
อ๋อนึกว่าเธอจะชู love scene กันบนเวที
ไม่คือแต่ว่าเรื่องนี้มันหนูรู้สึกว่ามันมีความน่ารักตรงที่ว่าตัวแพรวาค่ะ
ครับ
อืม
เขาจะเป็นฝ่ายรุกตัวฉลามมากกว่าคือปกติก็จะเห็นผู้ชายแต่ชอบรุกก่อนอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยแพรวารุกหนักมากรุกจนแบบว่าพี่แก้วอะค่ะบอกว่าแบบเออให้น้อยลงหน่อย
อืม อ่า อ่า
เอาไว้เราก็ขี้เขินด้วยไง
เออเขินจริงหมายถึงว่าเขินจริงไหม <laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้ แล้ว เขินจริง ไม่ พอไม่ครับคือพอใน character แล้วพี่เขาต้องแบบว่าแบบเข้าหาตัวฉลามอะไรเงี้ยบางทีแบบ
อ่าอ่า อ่า
ก็คือฉลามจะนิ่งๆด้วยเหรอ
คือมันต้องอยู่มันต้องทำแบบทำนิ่งๆเก๊กๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบ
อ่า อ
เราก็ยิ้มนะครับ
ื ม อืมหลุดบ่อย
หลุดบ่อยครับ
อืม
อืมอ่ะพูดถึงฝากหน่อยละกันความสนุกสนานที่จะได้เห็น
ค่ะ ก็ฝากอุบัติรักเกาะสวรรค์ด้วยนะคะเป็นละครโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจากบ้านอาหลองที่หนูบอกเลยว่าคนดูจะต้องชอบแล้วก็แบบสนุกมากๆแน่ๆเลยก็ฝากให้ติดตามด้วยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตคู่
ครับ ครับ
ค่ะ
หน่อยนะคะ